เต้งซัมเมอร์มาแล้วเนี่ย
ค่ะพี่เกต
ครับ
พี่เพิ่งเล่นดิพี่มึงเล่นอะไรของมึงวะ
ตัวมันลำตัวมันล
เสียงใครเสียงเจ๊
น้องน้องพี่เรียกตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมากันอ่ะ
หนูเพิ่งเข้าเมืองมาครับมีซ้อม training ข้างนอก
ำกูอยู่กับพระ
อืม
ไปมีเบาๆฟังเขา
นี่พอรู้ยังว่ามันมีน้องตอนที่พี่เล่น story อยู่อ่ะไอเจ เจไหนเล่าให้ซัมเมอร์ฟังดิ
ก็ผมคุยกับหมอหน้าโรงพยาบาลนะครับ แล้วมีเฟมิน่ามากดตังค์มั้งแล้วก็มายืนข้างๆ แล้วก็เหมือนต่อยครับ ต่อยผม
อ๋อคนไหนอะคะมีรูปไหมจำได้ไหมว่าเป็นแบบ
น่าจะชื่อเกลมั้งครับ
ชื่อเกลอะคะ
ใช่ครับ
แล้ว
ชื่อเกลนะ
เกลผมสีอะไรอะคะมันมีสองเกลอะ
ชมพูชมพูมั้งครับ มันอ่อนๆอ่ะทรงผมสีอ่อนๆอ่ะ จำไม่ค่อยได้อะ ประมาณนั้นครับ ประมาณชมพูชมพู เออพี่เกตคนที่เราเจอที่ธนาคารวันนั้น
พอมีรูปไหมคะมีรูปไหม
เขาต้องถามเขามาคุยอะเขายอมรับเขาคุยไปแล้วอะแต่เมื่อวานคุยเหมือนแบบ จะขอข้าวแค่100 จานอะแต่ ข้าวก็ไม่เห็นมีแล้วก็ไม่อยากได้ข้าวแล้ว อยากได้เป็นเงินแทนอะไรเงี้ย
เจ้าตัวอยู่ไหมครับ เจ้าตัวอยู่ไหม
กำลังดักแชทให้แป๊บนึงนะคะ
เอ้ยโทษครับ
ฮัลโหลไอพี่
แก๊งหญิงเขามีกี่คนนะเจ
30พี่
น่าจะ50ป่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวไอ้นี่เอาสืบข้อมูลก่อน
50เหรอ เนี่ยถามเขาอะฮัลโหลฮัลโหลครับ
ครับอยู่ครับอยู่ พี่ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหม
ได้ยินครับ มีกี่คนนะแก๊งหญิงครับ
มีมันเป็น silver อ่ะมี35คนค่ะ
อ๋อ35แต่ถ้าขึ้นมาโกอะ
โก50
Hey wake up อย่าทำแก๊งแฟนอีกผม Hey wake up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 
ซ้ำอยู่
รอรอรอเล่นเล่นหลุดปะเนี่ย
หือ
อันนี้ใครเนี่ย
อะไรนะ
พี่ภูมิเหรอหรือพี่ภูมิ
ไม่ใช่
อ๋อโอเคพี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ้าวเปียกจบแล้วเหรอ
ฮะ
จบแล้วเหรอ
อะไรแขวนอะไรแขวนอะไรแขวนเพื่อ
แผนอะไรไม่แค่ถามกูไม่รู้
จบแล้วว่าไหมไม่ไหวแพ้วุฒิ
แต่ฝีมือมีถูกต้องปะ
ก็กว่าจะคืนผมได้แต่ละไฟก็เหนื่อย แต่แพ้อาวุธผมเปล่าหลามพวกผมมีแค่8 คนเอง25 คนมามี8 คนอะพวกแม่งมีครบกันทุกคนแล้วก็ M9 2อะไรเนี่ยอยู่ดีก็ถามแขวนอีกแล้ว
แผนอะไรของมึงเนี่ยเปียกปะไปไอ้นี่วะ แผนอะไรมึงอะ
แต่คือจะได้ผมออกเมืองใช่ไหมผมออกให้ก็ได้นะ
โทษครับอันนี้รออะไร
รักษาฟิลกัน
อยู่ไหมครับ
ฮัลโหลครับ
หนูบอกเพื่อนแล้วค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนเอาน้องมาเพราะว่าเตรียมตัวเล่น airdrop แต่ว่ากำลังมา
อ่ะถามหน่อยแล้วถ้าสมมติเขาต่อยจริงแล้วซัมเมอร์จะเอายังไง
หนูต้องถามว่าน้องเจตนาหรือเปล่าเหตุการณ์เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะพี่เพราะว่า ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เจตนาน่าจะไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่สุดท้ายมันก็
แต่หนู
มีมาแล้วไง เพราะเรื่องเนี้ยเคยไอเจเราเคยตีใครไปนะที่มันมาต่อยต่อยใครวะต่อยภูมิปะหรือต่อยใครนะ เทียปะ แก๊งอะไรนะ
เทีย ผู้หญิงเหมือนกันมาต่อย
เออ
ตรงเลเบลหน้าโต๊ะ หมัดหนึ่งกี่ใบนะรอบนั้น น่าจะ50ป่ะ
50
เกลเหรอ
คะ
ไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นหนูไปต่อยเขาเหรอหรือยังไงเกิดอะไรขึ้น
หนู
กลับบ้านไม่ไหวหรือเปล่า
หนูไม่ได้ตั้งใจเขามันไปโดนอ่ะ
อ๋อ แล้วหนูได้ขอโทษเขาไหม
ขอโทษนะคะ
เด็กเด็กสมัยนี้รู้จักบาลากูด้วยเหรอ โอ้โห ยังเด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
อายุ15 ขวบเอง แล้วบอกไว้ไม่ใช่เหรอครับว่า หลังจบดีก็มาคุยกันไม่เห็นมาเลย
ก็ไม่มาแล้วเขาได้ไปบอกกับซัมเมอร์ไหม
ไม่ได้บอกค่ะไม่รู้เรื่อง ในความคิดหนูคิดว่าน้องไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่าก็เลยไม่ได้มาบอก
ตอนนั้น17หรือเปล่า
คือยังไงอะเล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมทำไมแบบ ถึงได้ไปชกแบบกดโดนหรือว่าแบบคือยังไงอะ
คือตอนนั้นพี่กำลังตีกับตำรวจตีกับหมออยู่ด้วย ที่โรงพยาบาล
หน้าตีอยู่หน้าโรงพยาบาลเหรอ
เกียวไปกดตังค์เขาแล้วมันก็ไปโดน
พัทยามันก็มีของดีอยู่นะ
แล้วพอ
หนูว่าอันนี้น้องไม่น่าจะไม่ได้ตั้งใจอะครับพี่เกศ
ไม่ตั้งใจแต่ว่าพี่ก็บอกเขาไปแล้วนี่ว่าถ้าจบแล้วเดี๋ยวมาหาพี่แต่ผ่านไป2 วันก็เงียบ ไม่มา
300พร้อมห้องอะพี่
ให้พี่เกตบอกเกลว่าอะไรนะคะ
ต่อให้พี่จบ story แล้วเดี๋ยวมาหาที่กลาดกลางด้วย ใช่ไหมครับพี่ได้บอกปะ
บอกค่ะ
แล้วเราได้ไปบอกกับน้องไหมได้บอกกับคนในแก๊งไหม
ตลอดบ้างเหรอพี่
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
อันนี้ คืออะไรครับได้ยินไหม
ได้ยิน
เออแล้วเราได้ไปบอกไหม
ไม่ได้บอกค่ะ
แล้วซัมเมอร์ว่าไงครับเขาไม่ได้บอกอันนี้ความผิดของพี่ไหม
เออแล้วพี่เกดหนูทำในอยน้องน้องชก
นานแล้วอะ
แบบตอนที่พี่กำลังตีกับหมอหน้าโรงพยาบาลเหรอแบบว่า
กำลังออก
เสีย
กำลังเดินออกกันมาครับ
เป็นสีดำเลยตอนนั้น รออะไร ตอนนี้ผมเป็นเปลี่ยนสีขาว
แล้วทำไมถึงไม่บอกอ่ะ ซัมเมอร์ทำไมเขาถึงไม่บอกเราอ่ะ หรือว่าแบบ ไม่กลัวเหรอไม่กลัวหรอกแค่ต่อยแค่นี้เองคงแบบทำอะไรไม่ได้หรอกเงี้ยเหรอ
อ๋อนั่นเหรอ คนพูดเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ดังนั้นแก๊งเทียร์ผู้หญิงเขาต่อยภูมิ ที่หน้าตู้ ก็น่าโดนไป กี่ใบนะ50ใบปะ ใช่ปะนี่ภูมิมันอ่ะใช่ภูมิปะวะอ่ะฮัลโหลภูมิ เออ โดนไป50ใบเหมือนกัน
หนูว่าอ๋อน้องเป็นไอ้นี่ด้วยพี่เด็กใหม่อ่ะน่าจะแบบ
เด็กใหม่อีกแล้วเหมือนตอนนู้นอ่ะไอเรื่องโพสต์ขายของก็เด็กใหม่อีกแล้ว
ไม่รู้ว่า ใช่ แต่อันเนี้ยหนูเพิ่งรับมาไงเพราะว่าหนูเพิ่งขึ้นแก๊งมาแล้วก็ น่าจะไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องบอกกับคนในแก๊งอ่ะ
ไอ้พี่ไม่ต้องคุยเยอะก็ได้เอาพี่เอาแค่ 5M พอละ พี่ไม่อยากตีหรอก แค่ 5M พอ
หนูเพิ่งขึ้นแก๊งมาด้วยอ่ะพี่ถ้า ยังไม่ได้แบบเริ่มเก็บเงินแก๊งเยอะขนาดนั้นอ่ะถ้าให้สภาช่วยตัดสินใจให้หนูได้ไหม
ตัดสินใจเรื่องอะไรครับอันนี้ไม่ได้ตีนะ อันนี้คุยเราสองคนนะ อยากไปสภาใช่ไหม
ตอนนี้หนูยังไม่ค่อยมีตังค์นะคะพี่เกต
ก็คือจะไม่จ่ายถูกต้องไหมแต่จะไปคุยสภา คิดดีแล้วใช่ไหม
เกียจะไปคุยอะไรเยอะแยะ
อยากให้สภาช่วยตัด
ก็จบ
ฮะ
ตีไป
ชัวร์นะ
50ใบแป๊บเดียวเอง
แล้วไม่ต้องมาต่อรองอีกนะถ้างั้นอ่ะจะไปสภาใช่ไหม
ไปเลยครับ SMD หญิงไปเลยครับ เสียเวลาคุยครับ
จบยากอ่ะ
เฮ้ยพี่ภูมิเบาพี่โอ้โห
ปาแค่ 5M เอง
งง
งั้นก็ไปเลย
คุย ตีไป50ใบเอง
โอ้พี่ภูมิเบาพี่โอ้โหน่าถึง
เหมือนเขาจะให้ตีอยู่นะเรื่องนี้
เออไปเดี๋ยวปะกูก็อยากตีเหมือนกันแหละปะ แล้วก็ไอ้นี่อีก ไอ้ภูมิ ไอ้คนที่ชื่อ PK อ่ะรถมันอ่ะมันมาปล้นไอ้เจนอ่ะรถมันมาปล้นอ่ะ พวกกูจะตามล่าแม่งเนี่ย
เออดี
เออกูให้น้องแบบเจอที่ไหน
อันนี้พี่ต้องไปแจ้งเรื่องกับสภาก่อนผมเคยถามเขาอยู่ สภาบอกเขาต้องรู้ตัว
หมายถึงอะไรนะ
สภาบอกเขาก็ต้องรู้ตัว
รู้ตัว รู้ตัวว่าอะไรรู้ตัวว่าเจอ
โดน RR เรียกยุบแก๊งโยนความผิดให้ RRDMH เรียกเงินจะยุบอีกไหมนะ
ใช่หรอมันคือ
ไม่รู้ก็ผมถามก่อนมี story กับ MD รอบล่าสุด เรื่องที่มันไปกินเกาะ แต่ผมไม่รู้ว่า
แต่อันนี้เป็นเรื่องโจรนะ
อันนี้ก็ น่าจะได้เลยนะ
เออเดี๋ยวกูลองมาถามสภาดูอีกทีแล้วกัน
เอาชัวร์ดีกว่าพี่ไม่ไปอุ้มมาเดี๋ยวมีปัญหา
ไปสภาเดี๋ยวปะ
รอแท่งไปด้วยเลย
ได้
เฮ้ยไม่
อันมีไปเดี๋ยวปะ